ข่าวดีแชร์ได้
ตำรวจร้องเพลงซื้อหมวกกันน็อกให้น้อง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ พี่ตำรวจจราจรของสภ.พระนครศรีอยุธยาคนนี้ เขาใช้วันหยุดร้องเพลงตามห้าง เพื่อขอรับบริจาคเงินนำไปซื้อหมวกกันน็อกให้กับน้องๆนักเรียนอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน พี่เขาทำมา เก้า ปีแล้วนะ แล้วก็มอบหมวกกันน็อกให้น้องๆได้แล้วกว่า เจ็ดพันหกร้อย ใบเลยทีเดียว
หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ก็เหมือนกับเวลานี้
ทำดีแบบนี้เราต้องชื่นชม นี่แหละคำว่าน้ำใจ ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น